คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องการใช้ Keyframe Animation นะครับ เริ่มจากผมทำตัวเกียร์แล้วก็ตัวตัวสะพานของเกียร์เนี่ยนะครับ แล้วก็มีองศาของซี่มันคือ สามสิบ องศานะครับ มีซี่รองรับเกียร์ก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า อันนะครับ เวลาผมใช้งานนะครับ Keyframe นะครับ ก็จะมีจัดภาพก็คือเลื่อนวัตถุนะครับ เลื่อนวัตถุนะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มซีนเข้าไป แล้วก็มาเลือกวัตถุ แล้วค่อยกดปุ่ม Record นะครับ ปุ่ม Record คือปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเวลาใช้งานต้องกด Play นะครับ ระหว่างที่จะกดปุ่ม Scene ไปนะครับอ่ะเริ่มจากนะครับ ผมก็เซตอันแรกเป็นซีนที่หนึ่งนะครับ ซีนตั้งต้นนะครับ ผมเอา Camera Location ออกนะครับ แล้วก็คลิกวัตถุนะ กด Record ไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เลื่อนมันนะครับ ผมเลื่อนแบบนี้นะครับ ผมอาจจะเลื่อนแบบพิสดารนิดนึงกลับทิศกันนะครับ ปกติมันต้องไปทางนี้ใช่ไหม ผมก็เลื่อนจากตรงนี้นะครับ ไปทางนี้เก้าคูณสามก็ยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ แล้วก็เลื่อนตัวนี้มา move มานะครับ อ่ะพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เลือกซีนนะครับ กดเลือกวัตถุแล้วก็ Record นะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนมันอีกทางหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราหมุนไปทางนี้เนาะเราก็หมุนไปทางนี้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เลือกตัวนี้ move มานะครับเอาละนี่ประมาณนี้ แล้วก็เลือกวัตถุแล้วก็กด C ก่อนแล้วก็กด Record นะครับอ่ะลองเล่นดูนะครับ กดปุ่ม Play แล้วเลือก Scene นะครับ นี่มันก็จะใกล้เคียงนะครับ เวลาผมเอา Camera Location ออกผมก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับประมาณนี้นะครับผม เลือกซีนสองซีนสามโอเค ตัวนี้จบไปนะครับ มาดูอันนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งผมทำไว้ แต่ว่าผมก็จะลบออกให้หมดเลยนะครับ อ่าให้มันเป็นแบบนี้ อันนี้ set scene แรกเนาะ scene แรกเซตไปแล้วนะครับ scene สองนะครับผมก็คือผมก็ คลิกตัวนี้แล้วก็ หมุนมันลงมานะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัว เอ็ม เอส Physics เอ็ม เอส Physics นี่สมจริงกว่านะครับ เพราะว่าเขาใช้หลักฟิสิกส์เลย แต่อันนี้ ใช้ หลักการเลื่อนนะครับ เลื่อนวัตถุแค่นั้นเอง เลื่อนเปลี่ยนตำแหน่ง อาจจะ จำเรื่อง action เรานิดนึงนะครับ ว่าเราไปหมุนหรือไป move มันนะครับ โอ้ยโอ้ย กะกะนะครับ กะกะเอา โอ้ย สี่สิบ โอเค แล้วก็คลิก move ลงมา กะกะเอานะครับ อันนี้ หมุนมาอีกสัก หนึ่งองศา เอาละโอเค ได้อย่างนี้แล้วนะครับ กดที่ scene นะครับ เลือกทั้งหมด กด Record อ่ะ ลองดูไหม แค่สองอัน โอเค work นะครับ ประมาณนี้นะครับผม